อยากโชคดีต้องเลือกกู
หนึ่งสองสาม
เฮ้
พี่วานเลือกก่อน
ไม่ต้องพูด
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำลายใจแต่ออกมาคอยเธอกันละละลาโอ้เธอก็ Cinderella เธอเอากันละละลา
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้หนวดโคตรเท่เลยอ่ะ
ผมไว้ตามคุณเลย
โอ้ขอบคุณครับ
มีให้ยืมไหมล่ะ My friend
ใช่ครับ แล้วกลับมาดิ เราเคยเจอกัน ใช่ เราเคยเจอกัน
เขาเคยมาที่ออฟฟิศเรา
ถึงว่าหน้าคุ้นคุ้นปิดหน้ามาเห็นลูกตาจำไม่ได้ เพราะว่าเธอสวยขึ้น สวยขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เขาทำแบบนี้หรือเปล่า มึงยืนนิ่งทำไมเนี่ย เอาถ่ายวิดีโออยู่ไอ้ต้นกล้า
ยืนนานเลย
ไอ้บ้า ไปจอดไป
อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้งวงครับผม
เย้
โอ้โหนี่คือฤกษ์งามยามดีที่สุดตั้งแต่มีรายการนี้มาเจ็ดตอนแล้ว
หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้เป็นตอนแรกที่มีสปอนเซอร์ครับ
หกเทปอ่ะ ยังไม่ได้ทุนคืนนะครับอันนี้ได้กึ่งหนึ่งเท่านั้น
เพื่อนผมภูมิใจมากเลยนะอุตส่าห์จบดนตรีมาเพิ่งหากินกับดนตรีได้ครั้งนี้แหละ
นี่เงินก้อนแรกเลย วันนี้ครับเห็นทุกคนเนี่ยแต่งตัวแก๊งซ่าแซ่บทุกสีนะครับตั้งวงเรามีสปอนเซอร์เจ้าแรกนั่นก็คือแฟนต้าองุ่นป๊อปครับ
เฮ้ยชิมดีกว่าชิมเลยชิมเลยชิมเลยน้องอิงเบิกมาแฟนต้าองุ่นป๊อป
และนี่ครับแฟนต้าองุ่นป๊อปสูตรใหม่แค่ขวดนี่ก็ดูป๊อปซ่าแล้ว
ใช่ใช่
สีสันจะดูป๊อปมากขึ้น
สดใสขึ้นนะ
เออดูสดใสมากขึ้นนะทำไปครับทุกคนครับ
เอ้ย
เฮ้ยหอมกลิ่นองุ่นเฮ้ย คำไปครับคำไปครับ
ไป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 เอ้ยพวกเราทุกคนป๊อปซ่าป๊อปซ่าไอ้
พูดถึงสมาชิกวงที่เราจะมาประชันกันวันนี้ครับหัวหน้าทีมฝั่งแรกพี่ว่าน
ดิฉันเองกับบทเพลงเจ้าภาพจงเจริญของบุ๋มบิมสามโทน
Cinderella
โทษทีครับ
และทีมที่สองครับก็นั่นก็คือวงของพี่โจ๊กครับ
โจ๊กเพลงนี้เหมาะเหมาะกับเขาเลยเพลงนี้เหมาะกับชีวิต
เลยเพลงอะไรเพลงอะไร
ไม่มีใครดูเลยกูคำปลาอยู่
เอาเอาเอาถือว่าไม่เห็น
ไม่เล่นแล้วครับ
ทำไม
พี่โจ๊กครับมาในเพลงโกหก Tattoo Colour ทั้งคู่นี่คือเราเขาเรียกว่าตัว the แบกสองคนเรามาดูฝั่งตัว the ถ่วงกันบ้างกีตาร์ครับนำมาโดยอิสระจาก rubsarb ครับ กีตาร์อีกคนครับพี่เหว่งจากเทพลีลาครับ
ทำไมทำไมเออทำไมมันเบาอ่ะ
เงียบทั้งลาดพร้าวเลยนะครับเนี่ย
ผมไม่ได้ไม่ได้เก่งกีตาร์แต่ผมจะเล่นด้วยจิตวิญญาณผมจะเล่นให้ดีผมจะกินแฟนต้าองุ่น
เอาเอาแว่นล้านวิวให้แกหน่อย มือเบสบ้างมือเบสก็จะมี
ครับ
พี่จอร์จนะครับจาก rubsarb แล้วก็พี่ปายรัตยานะครับผมสวัสดีพี่ปายด้วยนี่เป็นครั้งแรกที่พี่ปายมา
ใช่
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นกาในฝูงหงส์รู้สึกไง
เขาเรียกหงส์ในฝูงกา
ใช่
ไปต่อได้
ปายต้องพูดก่อน
อร่อยค่ะ
ไม่ใช่พูดถึงว่า
หายแล้วปายลูกค้ารักตายเลย
ปายรู้สึกยังไงที่อยู่กับพวกแบบพวกแก๊งเนี้ย
อย่างน้อยปายจะได้ความรู้ไปว่าต้องเลือกรับงาน
ค่ะดีดี
เห็นไหมปายไม่โกหกหรอก
ต่อกันที่มือกลองครับก็มีพี่ชาร์ปจาก softpomz ครับแล้วก็พี่ต้นกล้าจาก rubsarb ครับ
เรื่องมือกลองไม่ต้องห่วงเนื้อฝีมือพอไปได้กันอยู่แล้ว
โอ้ทั้งคู่เลย
เก่งเลย
อย่าเรียกว่าพอไปได้
จริงๆสองคนนี้น่าจะอยู่ในตัวแบกมากกว่าสองคนนี้ปล่อยยิงฉุบกันเลยพี่หัวหน้าวงทั้งสองทีมครับมือกีตาร์จะมีพี่เหว่งเทพลีลาพี่อิด rubsarb
ยินดีกับช่องพระเจ้าทูบด้วยนะ
ไทยเหรอ
อยากโชคดีต้องเลือกกู อยากได้ของดีๆต้องเลือกไอ้อิด
หนึ่งสองสาม
เฮ้
พี่วันเลือกก่อน
ไม่ต้องพูด
กูซ้อม Cinderella มาปีนึงแล้ว
ผมคิดครับเดียว
ตาดาตา
อันนั้นโกหกพี่
นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวในในช่องยกกำลังที่ผมจะต้องไม่ต้องทำงานร่วมกับพี่เหว่งพี่อิดเชิญครับเชิญครับ
อุ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยใหญ่
พี่อิสระอยู่กับพี่ว่านพี่เวงอยู่กับพี่โจ๊ก
ยินดีต้อนรับครับ
เฮ้ยมึงสบายใจได้
สายที่หนึ่งสายอะไร
พี่สายอะไรอะงงแล้วเนี่ยโจ๊กเล่นอะไรอะ
สายกีตาร์สายหนึ่งสายอะไร
คีย์อะไรคีย์อะไรสายหนึ่งคีย์อะไร
สายไปแล้วแหละพี่ตอนนี้
เราต้องเลือกมือเบสกับมือกลองด้วย หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอามืออาชีพ
แก้ทางไหม
วันนี้มือเบสมืออาชีพพร้อมอยู่วงเรา
พี่การเล่นดนตรีอ่ะไม่ได้เลือกคนที่หน้าตาน้องปายเชิญครับ
ไปมาไปเดี๋ยวพี่ดูแลหนูเอง
และนี่อาจจะเป็นครั้งเดียวที่ผมได้ทำงานกับจอร์จในช่องยกกำลังนะเฮ้ย จอร์จ
กูบอกเลยวงกูจะเล่นอย่างดี
มือกลองนี่เป็นกระดูกสันหลังของวงนะ
พี่ต้นกล้ากับพี่ชาร์ป
นะหนึ่งสองสามฮึบ เรียบร้อยกูแก้บั๊กเรียบร้อยสบายแล้วผมขอเลือกคุณชำนาญดนตรีครับ
จะได้แยกกับต้นกล้าบ้าง
มาชาร์ปมาชาร์ปเลสมานี่สมาชิกวงผมนะแล้วชื่อวงผมวันนี้เราเล่น Tattoo Colour กันหมดเลย วงของเราคือวงซักกะแมว
เฮ้ยแต่วงเราสีสีม่วงเยอะนะ
อ้าว
เราชื่อวงแฟนซ่าดีกว่าวะ
แฟนซ่า หมายถึงแฟนต้าป่ะ
ไทยไทยอินโปรเข้าไปเลยดีไหมวะ
พวกเราคือวงฟุนต้าไง
แฟนต้าองุ่นเฮ้ย
อ่ะไปยากครับมีคนละหนึ่งชั่วโมงครับซ้อม
ใครซ้อมก่อน
เราซ้อมก่อนดีกว่า
พี่ซ้อมหลังดีกว่าพี่จะได้แบบเซตเครื่องทีหลังแล้วพี่เล่นต่อได้เลย
อ่ะกูซ้อมหลังก็ได้
setup
โอเค
ส่งในแต่ว่าให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดิน
มันมันจบอีกท่อนหนึ่งฮะมันจบอีกคีย์ฮะ
ลองดู
ฉันคงกลับไปนอนได้หรือเปล่า บอกเธอคำว่าให้สุขอุราแล้วเธอก็เดินหายไปดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หาย
ดูเหงื่อแตกโอ้ต้องดื่มน้ำสดชื่นสดชื่นนะ
ช่วยดิ ช่วยดิ ตื่นเต้นขอรับผิดชอบเพิ่ม เล่นดนตรีด้วย
ตื่นตื่นตื่นก่อนใช่ไหมฮะ
คำว่าให้เราลง
เชี่ยเอ้ย ดูทางนู้นนะทางนี้ก็หนักแล้ว ทางนี้
เล่นทิ้งไปเลยพี่เบ่ง
อ๋อหมดเลยทั้งเพลงเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยยากเพลงนี้ยากบอกเลยทำไงดีอะวงจะล่มหรือเปล่า
พี่เหว่งซ้อมเยอะๆนะครับ
สวยแล้ววงนี้สวยแล้ว
พี่ปายรู้สึกไงบ้าง
ขอโทษด้วยนะ แต่ปกติคนเล่นกีตาร์ข้างๆก็จะแบบ ก็จะช่วยได้เยอะ
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้น
นี่ช่วยร้องก็ได้ เก่งมากอีกสักรอบนะ
พร้อมยัง
โอ้ยเวลาซ้อมเสร็จใหม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
อยากจะหาอะไรอะไรสดชื่นว้าว
ผมว่าอันนี้ก็น่าจะดีนะ
ใช่ครับอ่ะ
โอ้ยหอมกลิ่นองุ่น
ฉันรักเธอกว่าใคร เราออกตัวก่อนดีกว่าพี่โจ๊กเนื้อเพลงเป็นไงครับตอนนี้
ครับเนื้อเพลงเป็นภาษาไทยครับทางนี้
จำได้ยังครับ
จำได้ตอนนี้ครับ
น้องปายเป็นไงไหวไหม ต้นกล้ามั่นใจไหม
ไม่มั่นใจเลย
ในวงเราเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นใจแล้วก็ตื่นเต้นแต่หัวหน้าวงของเราเนี่ย
ไม่ใช่มึงหัวหน้า
แต่ว่าแต่ว่ามือกีตาร์ของเราเนี่ยเขามีฉายาฮะ
ครับ
เล่นไม่ดีแต่มีความสุข
เฮ้ กำลังใจไปหมดแล้ว
พวกเราวง
แฟนตุ้นอ่ะ
ไม่ใช่ แฟนต้าองุ่นแฟนตุ้นนางาหนึ่ง
ทำไมเปลี่ยนนะ
แฟนตุ้นนางาไงแฟนต้าองุ่นแฟนตุ้นนางาถูกแล้ว
พวกเราวง
แฟนตุ้นนางา
แฟนต้าองุ่น
เอ้ย
ไป
ทุกถ้อยคำพูดจาอ่อนหวานช่างเย้ายวนใจอ่อนไหวคำว่าให้เราหลงไหลฝากใจอยู่นานถ้อยคำที่ใช้เมื่อใจต้องการทุกเวลาต้องการสิ่งไหนอยากใช้รีบมาที่รักได้ไหมก็ยอมหมดแล้วต้องการสิ่งใดแต่ตอนวันนั้นไม่เคยใส่ใจ บอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับทำถ้อยคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเธอจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาก็แค่หัวใจที่ฉันตามหา ไม่จะไม่ก็ไม่ก็หงเยา ไอ้ฉันมันก็ไม่จะไม่ยอม Yo, check it out, check it out, check it out. บอกว่ารักรักรักยัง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 
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอเรากันทำร้ายใจ เอาใหม่เอาใหม่ รักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอช่วยกับจำจำจำร้ายใจ
ครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว ฉันรักเธอกว่าใครผ่านมาแค่หัวใจที่ฉันตามหาแต่เธอรู้ไหมไม่เคยกลับมาคำสุดท้ายคือคำบอกลา บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำลายใจครั้งนี้ฉัน รู้ตัวเกือบจะสาย ความหมายที่เธอว่ารักเป็นเพียงแค่การหลอกใช้กันคำว่ารักกันเธอก็มาทำลายฉันคำว่ารักกันเธอกับเอาคำนั้นทิ่มแทงหัวใจ ว้าว
เฮ้ยสุด เวียงว่าสุดเวียงว่า
Thank you.
มัน
เดี๋ยวนี้เพลงรุ่นใหม่มันไม่ต้องมีฟอร์มเพลงแล้วว่าต้องเข้าท่อนไหน
ใช่บางครั้งโซโล่กับกีตาร์มันร้องไปด้วยกันได้
มันยุคใหม่อยู่แล้ว
ใช่
ย่อเลย
ไม่มีกรอบเมื่อกี้
โอเคแล้ว
entertain เต็มสิบเลยเต็มสิบเต็มสิบมีความสุขมากพี่
เต็มเลย
ต้องขอโทษแทนน้องมือกลองมือเบสนะอาจจะเล่นไม่ดีแต่ว่าเอ่อมือกีตาร์กับนักร้องนำเนี่ยเอาอยู่มากเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตั้งใจแล้วจริงๆนะผม
ไม่ต้องคิดมากนะไอ้คลิปเนี้ยจะอยู่ตลอดไป
อันนี้ต้อง เสียหมดแล้วอ่ะ
โอ้เหมือนหูดับอ่ะพี่โจ๊กวิ่งเข้าไปโซโล่โซโล่
Thank you everybody.
พร้อมนะครับ วงสักแมวพร้อมตลอดเวลาถ้าคุณซ่าแฟนต้าคือตัวคุณครับ ครับ คนดูครับคนดูครับ นาฬิกาบอกหัวใจเต็มที่เปิดใจให้จองห้องหัวใจทั้งสี่เต้นเราไม่เมามันในร้านราตรีเพื่อคอยเธอมาคอยเธอมายิบระยับสั่นทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์คอยบอกเธอว่าฉันหลงลังละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าแวบไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุขอุราแล้วเธอก็เดินหายมาดังยินกาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันละละลาโอ้เธอเจ้า Cinderella เธอเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้า Cinderella เธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอเจ้า Cinderella ฉันคงกลับมานอนแล้วร้องไห้ โอ้ นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแค่เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นบทเพลงยังดังใจยังหวังพบเธออยู่คอยเธอมาคอยเธอมาเมียงละมองส่องเท่าไรไม่เจอเจอขอสักครั้งอยากจะคุ้งรู้จักเธอดูอาการว่าคืนนี้ต้องรอก็เลยคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตรึงตราและเธอก็เดินหายเหมือนดังนินจาหยอกเย้าไปแวบมาและเธอก็หาย ส่งแต่คำหวานที่ติดตรึงตาแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella เธอเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอจะ Cinderella เธอเธอแต่ลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella ฉันต้องกลับมานอนแล้วร้องไห้ ว้าว ส่งแต่คำว่าได้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าแวบไปแวบมาแล้วเธอก็หายโอ้ บอกแต่คำว่าได้สุขอุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังยินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายไปเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella เธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella เธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella คงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้แต่ออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella เธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella เธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอจะ Cinderella ฉันคงกลับมานอนด้วยมือเปล่า
โอ้โห โอ้ยดี ไม่เห็นเหมือนของกูเลย
รอด เรารอดแล้ว
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
รอดเลยรอดเลย
ไม่เห็นตลกเลย
ไหนบอกตอนซ้อมบอกว่าให้สามตัวเองสามคะแนนเราให้เต็มสิบเลยของเราอ่ะพอเล่นเราเหลือหนึ่ง
เราเราบันเทิงห้าเองอ่ะ
เราเบอร์เธอห้า
เฮ้ยเล่นดีว่ะ
ฝีมือสี่ฝีมือสี่ ขี้โกงด้วยว่ะจริงจังอ่ะ
ไปมาอยู่กับพี่ไหมล่ะไอ้จอร์จเล่นสองเบสสองตัวได้สบาย
ไปไปไปถึงแบบหยิบมือถือมาถ่ายเลยบันทึกเลย
สุดท้ายครับขอบคุณทางแฟนต้าองุ่นป๊อปมากนะครับผมที่มาสนับสนุนความสุขสนานในวันนี้นะครับตอนนี้ออกสูตรใหม่แล้วแฟนต้าองุ่นป๊อปที่สดใสซ่ากว่าเดิมหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อร้านค้าทั่วไปมีทุกที่ครับเอาไปคนละขวดอะ
ชอบมากเลยรสเนี้ย
ใช่นี่คือ top favorite ของเด็กรุ่นเราหลายๆคนนะแล้วมีช่วงหนึ่งที่หายไปแล้วคิดถึงโหยหามากวันนี้เขากลับมาแล้วพร้อมกับสูตรใหม่นะครับ
หอมกว่าเดิมนะ
ใช่เป็นยังไงถามถามเพื่อนๆพี่ๆกันดีกว่าว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างเอาพี่เวงก่อนเลย
พี่จอร์จถามผมเรื่องของความรู้สึกของของการเล่นในวันนี้ใช่ไหมครับ
ความรู้สึก ใช่ครับ
โทษนะครับ
เฮ้ยทำดี
ผมพยายามที่สุดแล้วที่จะทำให้อย่างมั่นใจดีที่หัวหน้าวงผม support ผมอยู่ตลอด
โรแมนต์มาก ผมอยากจะเข้าไปกอดด้วยจริงๆ ผมรู้สึก emotional damage ยังไงก็ไม่รู้ พี่โจ๊กเหรอครับ พี่โจ๊กครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะที่ได้ร่วมงานแล้วก็ก็ต้องขอโทษน้องๆนะที่
ขอโทษน้องๆนะ
ขอโทษจะร้องไม่ดี
พวกน้องเล่นดีมากๆแต่ว่าเป็นเพราะว่าพี่นั่นแน่
ไม่แบบอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะ
ใครจะเล่นเพลงโกหกอ่ะต้องซ้อมเยอะ
ๆเยอะๆจริงๆมันไม่มีอะไรยากหรอกดนตรีอ่ะก็คือแบบถ้าซ้อมเยอะมันก็จะมีความมั่นใจนี่ก็ก็เป็นตัวอย่าง นะก็ไม่ต้องดราม่าอะไรกัน
ฝั่งเราฝั่งเรา
สนุกดีก็อย่างคนดูเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าตั้งวงเราซ้อมกันชั่วโมงเดียวฉะนั้นมันก็จะได้ประมาณแบบกระปอกกระแป๊กประมาณนึงมันจะไม่สิบคะแนนหรอก
นี่แหละเสน่ห์รายการเรา
แต่เวลาเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ยถ้าสนุกสนุกทั้งวงมันโอเค
จริงจริงว่านพูดถูก
ใช่นะครับก็เนื้อที่ผิดไม่ใช่ชีวิตที่พลาดนะครับ
เฮ้ยรู้สึกดีขึ้นมาเลยอ่ะ
มึงยิ่งถ่อมตัวกูยิ่งดูแย่นะ
ไม่คือจริงๆเล่นเนี่ยเพื่อความสนุกบางคนแบบว่าคนที่ดูเนี่ยอาจจะเห็นแบบเค้กก่อนๆไปจริงๆวันนี้ผมบอกเลยว่าผมเองเป็นคนหนึ่งที่ได้มาลิ้มลองก็ drop ลงไปนิดนึงนะฮะ อ่ะอ่ะไปพูดไปดีกว่า
เบสเหนียวมากเลยเบสเหนียวมาก
ใช่รู้สึกไงมารายการนี้
มากเลยนะ
สนุกสนุกมากค่ะ
จริงมาก
จริงค่ะจริง
เฮ้ยอยู่พี่อีกไหมคราวหน้า
อยู่ค่ะ
เฮ้ยอย่าลืมไปติดตามพี่ปายพี่ปายเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะ
ใช่
สุดท้ายนะครับฝากช่องทุกคนนะครับพี่ว่านก็จะมี
ผมมีนี่พระเจ้าทูบนะครับไปติดตามเยอะๆ
พระเจ้าทูบ
ช่องใหม่เลยพระเจ้าทูบ
เจ้าทูบนะครับเป็นช่องที่เป็นที่สุดทุกอย่างนะฮะมาใหม่ที่สุดคลิปน้อยที่สุดคนตามน้อยที่สุดยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
พระเจ้าทูบครับใช่พี่ว่านก็ Soloist Channel ครับผมพี่ชาร์ปก็ softpomz พี่ปายก็
ค่ะมี stream อยู่แล้วก็มีวงค่ะชื่อวงวินี่ค่ะ
วินี่
แล้วก็พี่ต้นกล้าพี่จอร์จพี่อิดนะครับจาก rubsarb แล้วก็สัปดาห์ของเจ็ดนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับอยากเห็น
เอ้ยเทพลีลานะ ขอปิดท้ายด้วยเพลงพี่โจ๊กออกใหม่เลยเพิ่งแกะกล่องมาเพลงชื่อ
ขวานบินครับ
อ่าตามดูกันได้นะครับ
ร้องกับพี่สิงโตนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดฝากด้วยครับ
ครับผมมีอะไรอยากเห็นเราเล่นเพลงไหนนะครับเม้นลงข้างล่างหรือว่าอยากให้เราเชิญใครมาก็เม้นลงบอกกันได้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับดนตรีครับวันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตาเลย